สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหม เพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือเปล่าคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว อันนี้เก่งก็เคลียร์งานยุ่งมากเลย ยังไม่มีเวลาไปเที่ยวไหน แต่วันนี้จะไปที่บึงนครนะคะ บึงนครก็เป็น ตำบลหนึ่งของอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวเก่งจะพาไปที่ที่นี่ยังไม่มี ใครไปเลยนะคะ เพราะว่าเก่งไปเจอครั้งที่แล้วที่เขาปรับที่นะคะ แล้วก็ วันนี้จะลองไปนั่งเล่นดู เดี๋ยวถ้าบรรยากาศเป็นยังไงก็จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ แต่เท่าที่ดูครั้งที่แล้วเนี่ยเก่งว่าบรรยากาศดีเนาะ แต่วันนี้ที่ ที่เก่งเคยไปจอดครั้งที่แล้วเนี่ย มันจะจอดนอนไม่ได้แล้วนะคะ มันจะจอดไม่ได้แล้ว เพราะรถมันจะลงไปไม่ได้นะ มันจะขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเก่ง จะถ่ายให้ดูนะคะว่าจุดไหนที่เก่งไปมาครั้งที่แล้วนะคะ ก็ let's go ตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นร้านกาแฟหรือที่ท่องเที่ยวเนาะ เก่งเห็นเขาทำมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสักทีแต่ก็ทำสวยอยู่เนาะ เขายังปรับ ที่ไม่เสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวเก่งจะขอเขาลงไปจอดหน่อย อาจจะลงลำบากนิดนึงนะคะ มีรถเขายังทำงานอยู่เลย เราจะลงได้ไหม เก่งอยากไปจอดใต้ต้นไม้ อันนี้ นะคะ เฮ้ย อ้าว ฝั่งนู้นเขาจะเป็นที่ที่ถ่ายรูปกับแพะนะคะ แล้วก็ เอ่อเลยไปก็จะมีอีกนะคะ เลยไปประมาณ สิบสี่ กิโลก็จะมีอีกนะคะ มันจะเข้าไปอีกเวิร์กหนึ่งฝั่งนู้นเลย แต่จริงๆเก่งชอบจุดนี้มากเลย ทริปที่แล้วเก่งลืมกระติกน้ำแข็งไว้ที่โรงเรียนสอนเต้นลูกเนาะ ก็เลย ได้เอาน้ำแข็งใส่อันนี้มาแทน วันนี้เก่งมี ไก่ต้มน้ำปลานะคะ แล้วก็เป็ดพะโล้